ติดแดงนะครับ ติดแดงอยากให้เขียวอย่างเงี้ย หรือกำลังจะติดแดงอะ เอาง่ายหรือกำลังจะติดแดงหรือติดแดงแล้วอย่าให้ติดแดงเยอะนะครับ เป็นผลไม่ดีนะครับ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกนะครับ เขาบอกว่าอู้ติดแดงไม่สบายใจนะครับ ติดแดงไม่สบายใจหมายถึงว่าต้องทำยังไงนะครับหนึ่งเขาบอกว่ามีทางเดียวนะที่มั่นใจแล้วก็ทำได้แล้วก็ได้ 100% ไลฟ์สดแค่นั้นเองนะครับ ทุกอาจารย์เหมือนกันหมด แนะนำไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดตั้งเป้าเลยนะครับ1อาทิตย์นะครับ หรือ 5 วันก็ได้5 ต่อ 7 วันต่อ 3 ครั้งนะครับ สลับกัน ให้มันได้ประมาณนี้ หรือ 4 วันก็ได้ต่อ 7 วันนะครับ ลองดูนะครับไลฟ์สด ได้แน่นอนนะครับไลฟ์ก็อย่างต่ำนะผมแนะนำคือ 1 ชั่วโมงขึ้น อย่าให้หลุด 1 ชั่วโมงเพราะเขาจะคิดเอาง่ายคิดง่ายเราคิดเป็น 60 นาทีอะแค่นั้นเองนะครับหนึ่งหนึ่งเราดู แต่ถ้าไม่มีใครดูเนี่ยมันได้นาทีไม่ได้นะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ได้อยู่แล้ว ยิ่งถ้ายิ่งคนดูเยอะหนึ่งคนนะมันก็ยิ่งเพิ่มไปอีกนะครับ ได้เด้งอีกเด้ง3เด้งด้วย ได้ตัดเป็นคลิปสั้นอีก ตัดเป็นคลิปยาวอีก ตัดเป็นคลิปเรียวอีก โอ้โห ตัดเป็นไลฟ์สดอีกเนี่ยได้3เด้งอีกนะเพื่อนๆเนี่ยมันดีตรงนี้ไง ไลฟ์สดก็ได้นะครับ คลิปสั้นก็ได้ คลิปยาวก็ได้ ได้ทั้ง3มันนะครับ นี่แหละไลฟ์สดมันดีอย่างนี้ไงนะครับ ใครก็อยากไลฟ์แต่ถามว่าไลฟ์มีคนดูไหมแค่นั้นเองนะครับแล้วผมแนะนำนะครับ <coughs> โปรไฟล์เนี่ย โปรไฟล์นะเพื่อนๆโปรไฟล์ของ Facebook นะที่เปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพนะครับ เขาไลฟ์สดได้นะ แต่เปิดสร้างรายได้ไม่ได้แค่นั้นเองนะไม่เหมือนเพจนะครับ เพจเปิดสร้างรายได้นะครับไลฟ์สดแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับเพื่อนๆเห็นบอกว่าอู้ไลฟ์สดทำไมไม่มียังไม่ขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ หรือเขาอาจกำลังจะปรับเปลี่ยนในอนาคตเป็นไปได้นะเพื่อนๆนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้คือไลฟ์สดของโปรไฟล์หรือ Facebook ส่วนตัวเนี่ยไม่เปิดสร้างรายได้นะเพื่อนๆนะครับ แต่เพจเนี่ยโอเคมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ แต่ไลฟ์สดเพื่อให้หายติดเขียวนี่ได้นะครับ ปกตินะครับ อันนี้แหละคือเป็นผลดีนะเขาบอกว่าไลฟ์สดเพื่อเปิดการมองเห็นอีก ได้ผู้ติดตามได้ทุกอย่างอะนะครับ มันเปิดกว้างไง อย่างเช่นยืนยันตัวตนอีก ยิ่งได้ดีนะครับ <coughs> นี่แหละครับเขาเลยบอกว่าไลฟ์สดเนี่ยมันมีข้อดีเยอะนะครับ ยิ่งใครสมัคร ไอเพจใหม่ๆเนี่ยนะครับ ผู้ติดตามเริ่มเป็นศูนย์อย่างเงี้ยต้องเริ่มจากศูนย์เนี่ย โอ้ไลฟ์สดยิ่งดีเลย ถ้าไปดูไลฟ์สดเพื่อนยิ่งดีเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะ ผมก็ดูเหมือนกันไลฟ์สดเพื่อนไลฟ์สดเพื่อนดูยิ่งดีนะดีแบบไหนเพื่อนๆรู้ไหมครับ ดีแบบว่า เขาก็ได้ว่านี่แหละมันจะเปิดกว้างสำหรับเราไงเปิดกว้างสำหรับเพิ่มขึ้นไงว่า ไลฟ์สดเนี่ย ถ้าเราไปดูเขาเนี่ยแรกๆนะผมแนะนำแรกๆนะ เขาก็จะเปิดกว้างเราเหมือนกันว่าคนนี้ดูไลฟ์สด มันจะเพิ่มนาทีไม่ได้ว่าเพิ่มนาทีนะเพิ่มแบบว่าเรามีส่วนร่วมกันนั่นเอง นะครับผมว่ามันได้นะลองดูนะเพื่อนๆนะครับ เปิดการมองเห็นอีกนะครับไลฟ์สดนะครับสำหรับมือใหม่นะลองดูนะครับใครที่ยังไม่กล้าไลฟ์สด อายๆกลัวๆนี่ก็ลองไปดูเพื่อนก็ได้ดูเพื่อนไลฟ์สดอาจจะเปิดกว้าง สำหรับเราเพิ่มขึ้นก็ได้ นะครับลองดูนะแต่ถ้าเป็นคนไหนที่แบบว่า โอ้ยังไม่กล้าไลฟ์สดเลยนะครับ ยังอายยังเขินโอ้ไม่รู้จะทำยังไงเดินหน้า นะครับเดินหน้าอย่างเดียว ไม่รู้จะพูดอะไรบางคนเห็นไหมครับบางคนไลฟ์สดนะเพื่อนๆบางคนเขาไลฟ์สดเปิดกล้องอย่างเดียวเลยนะครับผมแนะนำไลฟ์สดเพื่อนๆนะครับ แนะนำไลฟ์สด ผมแนะนำไลฟ์สดเลยนะครับ ถ้าไลฟ์สดไม่เป็นผมแนะนำ จับโทรศัพท์ออกมาเดินไปข้างนอก <coughs> เดินไปทุ่งนาก็ได้เพื่อนๆเดินไปทุ่งนาโน่นนี่นั่นเจออะไรทักแล้วก็คุยไปเลยคุยกับเขานั่นแหละ ได้แน่นอน นะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ไม่ใช่ว่ายิ่งคุยไม่เป็นยิ่งมานั่งคุยไม่ได้นะ ไม่มีใครคุยกับเรานะเพื่อนๆนะครับเดินไปข้างนอกเนี่ย เจออะไรโน่นนี่นั่นเจอดอกไม้เจอทุ่งนาเจอรวงข้าวเจออะไรนู่นนี่นั่นเจอ สิงสาราสัตว์เนี่ยเจอเลยทักไปเลย นะครับนี่แหละเขาคุยกับเรานี่ไง ดีกว่านั้นก็ยิ่งแก้เขินอายนู่นนี่นั่นอีกดีกว่าจะเราไลฟ์สดไม่มีใครดูอะเพื่อจะเอาเวลามันอะไรจักอะไรอยู่นะเพราะว่า AI เขาก็มองอยู่แล้วว่า AI เขาตรวจอยู่แล้วเราคุณทำอะไรนู่นนั่นทุกอย่างอะนะครับไม่ต้องกลัวมีอาจารย์ใหญ่เขาตรวจอยู่แล้วว่าเราทำอะไร จะไปต่อไหมบางคนจะพอสำนี้ประมาณนี้ไง ทุกคนต้องไปต่ออยู่แล้วเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราแค่อยากได้นาทีเฉยๆเพื่อไลฟ์สด แต่บางคนก็ แนะนำเพื่อนๆด้วยมือใหม่ นะครับให้ก้าวไป ให้สู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะครับบางคนก็แนะนำดีนะแนะนำดีมากนะครับเพื่อนๆนะเพจใหญ่เขานะครับเราเพจเล็กเราก็ต้องถ่อมเนื้อถ่อมตัวเรา ค่อยๆศึกษาไปนะเพื่อนๆเราต้องลองดูนะ ลองดูอะไรหลายๆอย่างแน่นอนแหละนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยไลฟ์สดเป็นส่งผลดีเลย ถามว่าถ้าไลฟ์สดมันจะขึ้นเลยไหมมันไม่ใช่นะไม่ใช่ไลฟ์วันนี้ขึ้นวันนี้นะครับก็ต้องรออีก 1 2 3 วันเพียงแต่ว่าเราไลฟ์สม่ำเสมอแค่นั้นเอง ถ้าอยากให้ไลฟ์แบบขึ้นแบบสม่ำเสมอเนี่ยไลฟ์ทุกวันเลย ทุกวันก็ได้ไม่มีใครห้ามนะเพียงแต่ว่าผมบอกว่า7วัน3วันอย่างต่ำนะครับลองดูผมได้ผลเหมือนกันผมไลฟ์เหมือนกันแต่ก่อน3วัน ก็มีคนนะแต่วันตอนช่วงหลังผมไม่ค่อยได้ไลฟ์ แต่ผมมาทำคลิปยาว นะครับผมสลับกันนะครับแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ นะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ทำไปเลยทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปกดดันตัวเองไม่ต้องไปซีเรียสนะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ได้เองเนี่ยผมเชื่ออย่างนั้นนะครับอย่าใจร้อนทำไปเรื่อยนะครับ